สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวนะคะ เราได้สั่งซื้อ หัวบอนสี จาก เฟซนะคะ ทางเฟซแล้วก็เพจนะคะ ขายบอนสีราคาถูกนะคะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวนะคะ ว่า ไอ้ที่เราสั่งซื้อนั้นมันเป็นยังไงบ้าง นะคะ ดูซิ สั่งซื้อมา กล่องนี้ อะไรเนี่ย อีเหนา กล่องนี้อีเหนานะคะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ก้านดำ รู้สึกว่าเราจะ อันนี้อีเหนากับก้านดำนะ อันนี้สั่ง2 วันค่ะ2 วันได้ แต่วันนี้5 วันไปแล้วเราเพิ่งจะเปิดนะคะ ก็ยังไม่มีเวลา นะคะ นี่ค่ะ หัวก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นอีเหนานะคะ นี่หัวเล็กๆ1 2 3 4 4 หัวละ20 บาท นะคะ หัวละ20 บาทค่ะ อันนี้เป็น ก้านดำนะคะ ลูกป่าก้านดำ อันนี้1 2มันเหมือนดินเนาะ อันนี้เป็นอะไรเป็นหัวหอมกัน นะคะ มันเหมือนดิน โอ้แต่ไม่ใช่นี่ นะคะ อ๋อเจ้านี้ไม่ค่อยดีเลย นะคะ นี่ค่ะ อันนี้หัวละ20นะคะ1 2อันนี้อีเหนานะคะ1 2 3 4อันนี้ก็หัวละ20 1 2 3 4อันนี้หัวเล็ก5 หัว เจ้านี้ไม่ค่อยดีผิดหวังในการสั่งมานะคะ อันนี้อีกเจ้าหนึ่งค่ะ สั่งซื้อทางเฟซนะคะ เจ้านี้จะถูกหน่อย199นะคะ เจ้านี้ ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ โอ้โหอันนี้สวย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  นี่ อันนี้ก็มา อันนี้มากล่องนี้มาก่อนสั่ง2 วันได้นะคะ กล่องนี้ มาทีหลังแต่เพิ่งมาเปิดพร้อมกันนะคะ โอ้ยออกรากแล้วค่ะ โอ้ยอันนี้ดีค่ะอันนี้ดี ออกรากแล้ว1 2 3 4 5โอ้ยออกรากแล้ว6อันนี้หัวใหญ่7ได้กี่หัวเนี่ยอันนี้หัว1 2 3 4 5 6 7หัวค่ะอันกล่องนี้199 บาทนะคะ ได้7หัว นะคะ ส่วนกล่องนี้หัวละ20 บาทได้แค่นี้เองแล้วก็ไม่สวยด้วยนะคะไม่สวยเลยสู้อันนี้ไม่ได้อันนี้ออกรากแล้วด้วยค่ะเดี๋ยวต้องรีบปลูกแล้วนะคะอันนี้คือการสั่งซื้อหัวบอนสีจาก เพจแล้วก็เฟซบุ๊กนะคะที่เราไปเปิดเจอแล้วเราก็คิดว่าสั่งอันนี้ที่โฆษณามา หัวใหญ่ขึ้นแน่นอนแล้วก็ราคาถูกปรากฏว่าอันนี้ได้ดีอันนี้ได้ไม่ดีเท่าไหร่อัน จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ